สวัสดีสวีดัสทุกท่านครับ สวัสดีสวีดัสทุกท่านครับ นะ วันนี้ เอฟ ซี ครับสื่อต่างประเทศนะครับนะได้เข้าไป หานะครับนะ พ่อพระเอกนะครับพี่ครับ อืมข่าวใหญ่นะข่าวด่วนนะข่าวด่วน นะครับข่าวด่วนครับ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ครับนะ ข่าวด่วนที่สุดครับสื่อใหญ่นะครับนะสื่อใหญ่ได้เข้าไป อ่า ผมว่าไม่ใช่มันไม่ใช่สื่อนะมันน่าจะเป็นพวกกองถ่าย ซีรีส์อะไรพวกนี้หรือเปล่าคล้ายๆแบบ กองถ่ายเหมือนเดิมอ่ะเหมือน ผมจำได้นะคนนี้น่าจะเป็น คนรอบที่แล้วว่าที่มาถ่ายทำปะ หรือว่ายังไง น่าจะมาขอถ่ายทำเบื้องหลังนะครับสกู๊ปชีวิตนะครับ นะผมว่าอย่างนั้นนะผมว่าไม่เป็นสื่อหรอก ว่าจะเป็นสื่อที่สื่อทำเกี่ยวกับ สารคดีด้วยนะครับ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะ อันนี้ ต้องระวังหน่อย ผมบอกเลยว่า โดนกระสือมากันเยอะ นะครับก็ต้องระวังนิดนึงอันนี้ผมผมคิดนะคิดเองนะ แล้วก็ให้ระวังกันนิดนึงเรื่องสื่อเรื่องอะไรก็ต้องให้ระวัง นะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับนะ ถ้าเรา เราคิดว่าเราคุมตัวเองได้ก็ดี ถ้าเราคิดว่าเราคุมตัวเองได้นะมันก็ดีกับตัวเราเอง นะแต่ผมเชื่อว่าพ่อเอกน่าจะรู้ทันหมดแหละ เพราะพ่อเอกฉลาดน่าจะรู้ทันหมดแหละว่าอะไรยังไง นะครับแต่ก็ระวังไว้มันก็ดีนะระวังไว้มันก็ดีเพราะว่าสื่อ ไม่เคยเป็นมิตรกับ ถ้ามันเป็น สื่อที่ทำเกี่ยวกับ สารคดีหรือเกี่ยวกับละคร สั้นละครตอนเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะ อืม มันก็ไม่น่าจะมีผลหรอกแต่ถ้ามันเข้าไปยุ่งเหยิงกับยุ่งเหยิงกับคดีมากเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอกมันก็โทรหาทนายเองนะครับ จริงไหม เดี๋ยวก็คงโทรหาทนายเองแหละ นะครับเพราะว่าเขามีที่ปรึกษาไง อืมแล้วพี่พี่ศูนย์หนึ่งก็อยู่ด้วยนะ พี่ศูนย์หนึ่งพี่ศูนย์สองอยู่นะครับน่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก แต่ก็ระวังไว้แค่นั้นเองให้แค่ระวังไว้ นะครับอืม แต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะ อันนี้เมื่อกี้ผมมองในแง่แง่ที่ไม่ดีนะเมื่อกี้ที่ผมมองในแง่ที่ไม่ดีนะอ่ะแต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะ มันก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งเหมือนกัน ถ้า คดีชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันมันมีการ ตัดสินยกแก้วเนี่ย มันก็เป็น เป็นข้อที่ดีถ้าสื่อเนี่ยมาทำมาทำซีรีส์แล้วมาถ่ายทำ หลังจากศาลตัดสินเดี๋ยวเขาต้องมาถ่ายทำแน่ๆเขาต้องมาถ่ายทำแน่ๆหลังศาลตัดสินเนี่ยมันก็ดีอ่ะเขาจะได้กระจายข่าวไปทั่วโลกเพราะ เอฟ ซี ทั่วโลกก็สนใจเรื่องนี้ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทั่วโลกก็สนใจเรื่องนี้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามองในแง่ที่ดีนะมันก็เป็นการการ การสัมภาษณ์ข่าว ทำทำเป็นละครสั้นมันก็ดี อืม นะครับมันจะได้แบบ ป่าวประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าเออเนี่ย พ่อพระเอกเนี่ยคือผู้บริสุทธิ์ ถ้าถ้าคำสั่งของ ศาลไคฟงนะ ในทางนี้มันมันมันยกแก้วขึ้นมาหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะพี่ครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามองในแง่ที่ดีนะครับจะไปมองในแง่อคติ แต่ถ้าเรามองในแง่ที่ไม่ดีก็จะมีอคติขึ้นมาว่าอย่าไว้ใจนะนี่นั่นนะก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคน นะครับแล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะแต่ในมุมมองของผมเองแล้วเนี่ยมัน มันก็ห้าสิบห้าสิบอะถ้าเรามองในแง่ดีมันก็ดีอะถ้ามองในแง่ไม่ดีมันก็ไม่ดีอะแต่ผมเองผมมองเองมันก็ดีนะ มองเองก็ดีนะถ้าถ้าศาลมีคำสั่ง ศาลไคฟงท่านเปามีคำสั่ง ว่ายกผลประโยชน์ความสงสัยให้แก่จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สองเนี่ยมันก็สามารถจะไปทำเป็นซีรีส์ สกู๊ป แต่ถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นพ่อพระเอกนะ ผมมีทุนนะผมจ้างกองถ่ายมาทำเลย มาถ่ายเลย จ้างกองถ่ายมาถ่ายเป็นตอนตอนเป็นตอนทำเองอะ่ะมันไม่แพงหรอก จ้างกองถ่ายมาทำอ่ะ จริงๆนะครับมันไม่แพงหรอก นะครับทำเองเลยทำเองลงเองเลย เข้าโรงเข้าอะไรไปเลยจริงปะ แม่งได้ได้เงินด้วยนะครับแต่แต่มันก็เสี่ยงนะ เสี่ยงเจ๊งเหมือนกันนะมันก็เสี่ยงอะแต่ถ้ามันรุ่งมันก็รุ่งเลยนะ อืม มันก็อยู่ที่การวางตัวนะทุกท่านทุกอย่างมันอยู่ที่การวางตัวทุกอย่างมันอยู่ที่ที่แผนการหมดทุกอย่าง มันอยู่ที่ผู้ที่แผนการมันอยู่ที่การวางการทำอะไรไง นะแต่ถ้าเป็นผมเองนะผมคิดนะ จะได้มีเงินไปพัฒนาองค์ปู่ ถ้าทำหนังแล้วมันรุ่งอ่ะ ทำหนังเองแล้วมันรวยขึ้นมาทำไงอ่ะ มีครับบางคนนะดูดิครับดูอย่างหนังสัปเหร่อดิ สัปเหร่อเป็นไงลงทุนแค่กี่ล้านเองครับไม่กี่ล้านโกยไปเกือบพันล้านเห็นปะ นะครับคู่เห็นไหมครับ ไม่แน่เรื่องนี้เราทำเอง ทำเองจ้างกองถ่ายที่มีมืออาชีพหน่อยผู้กำกับดีๆหน่อย นะครับเออ นะครับใช่ไหม เอฟ ซี ก็เยอะแยะ ถ้าเราคือผู้บริสุทธิ์อ่ะ เราเราก็ทำซีรีส์ตั้งแต่ตอนนี้เก็บเลยเก็บภาพเลย ไปถ่ายเองเก็บเอง เนี่ยเริ่มเลยเนี่ยวันนี้เขาทำเนี่ยรู้ไหมว่าเขาไปถ่ายสมมติว่าถ้าถ้ากองถ่ายฝรั่งนี้เข้ามาถ่ายเนี่ยสื่อเนี่ย รู้ไหมว่าเขาไปโกยเงินเท่าไหร่นะ เขาโกยเงินไปเท่าไหร่นะ แล้วเรื่องของคุณออกไปแล้วเนี่ยสารคดีคุณออกไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าคุณมาทำหนังซ้ำขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีใครดูแล้ว จริงไหมครับอืม ก็ต้องคิดดูครับนะนี่ก็เป็นเป็นข้อเสนอนะครับนะจากไอ้อ้วนนะครับ เสือกอีกแล้วโอ้เสือกอีกตลอด นะอันนี้อันนี้ผมมองในมุมการของการตลาดนักธุรกิจนะครับผมมองเพราะว่าผมเป็นนักธุรกิจผมก็จะมองถึง แนวทางการตลาดถ้าเราไปให้เขาถ่ายปุ๊บ เขาลงไปแล้วอะ พวกเรา พวกเราก็ไปดูแล้วอะ มันก็ ซ้ำๆกันนะถ้ามาทำเองก็ซ้ำๆอ่ะมันเข้าใจปะ อืมแต่ถ้าเราไม่ทำแต่ถ้าเราไม่ทำโอเคให้เขาถ่ายไปเถอะ แต่ถ้าเราคิดมีโปรเจกต์ที่จะทำเองเนี่ยก็ไม่ควรไม่สมควรให้เขาถ่ายแค่นั้นแหละ จริงไหมครับอืม ไม่สมควรที่ให้เขาถ่าย เอาเถอะผมเชื่อว่าคดีนี้นะ ถ้ามันยกจริงๆนะยกแก้วจริงๆนะจนถึงฎีกานะ โอ้เดี๋ยวดังเอง อืมผมมองแค่นี้ เดี๋ยวคนเข้ามาติดต่อเอง นะครับเดี๋ยวคนเข้ามาติดต่อเองเดี๋ยวดังเองไม่ต้องกลัวแต่ทีนี้มันก็ อืม คือพวกสื่อพวกนี้มันเข้ามาก็ผลประโยชน์อยู่แล้ว ผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับ เขาเข้ามาถ่ายทำเออถ้าเขาแบ่งผลประโยชน์ให้อ่ะให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าผมเอาไปลงช่องผมหรือเอาไปลงไลน์ผม อืมผมให้คุณ พ่อพระเอกนะ ร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปก็ต้องทำสัญญากันให้ดีๆนะต้องดูสัญญาด้วยแต่ผมว่าน่าไม่ใช่สื่อ ไม่ใช่สื่อข่าว แต่จะเป็นสื่อที่ทำลงเกี่ยวกับ หนังสั้นอะไรแบบนี้ สกู๊ปวรรณคดี สารคดีอะไรพวกนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ น่าเป็นการที่ผมที่ผมดูนะอืมนะครับก็ลอง ลองแต่ตองดูนะครับก็ผมเชื่อว่าคนพระเอกมันฉลาดฉลาดอยู่แล้วครับนะเรื่องการสัมภาษณ์เรื่องการอะไร เพราะเขามีทีมงานทนายอยู่นะครับอันไหนสัมภาษณ์ได้อันไหนให้ออกอากาศได้อันไหนพูดได้พูดไม่ได้เกี่ยวคดีนะครับ อืมเพราะว่ามันใกล้แล้วแหละมันก็ธรรมดาครับมันใกล้เข้ามาแล้วนะมันใกล้ ใกล้สิบสามสิงหาแล้วมันก็จะมีสื่อต่างประเทศเข้ามาก่อนนะครับนะ อืมเข้ามาเกาะติดเข้ามานอนกินเหมือนที่เคยผ่านมานั่นแหละ นะสินะครับนะโอเคครับนะ ก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับนะอืม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ